สวัสดีค่ะลาวพัฒนางวดนี้ไม่ได้ลงพี่น้องค่ายากก็น้ำเลขใหญ่ไหลไม่ได้ลงเลย เลขเข่าสองเก้าอยู่งวดนี้มาลงใหม่พี่น้องสูตรเก้าหกหาง สูตรเคยลงและสูตรเคยเข้าเหมือนเดิม ลาวพัฒนาที่ยี่สิบเด้อ ยังเดือนมกราอยู่ เด่น สองตัวก่อนนะ อ่ะฟังคำเตือนทั้งช่องก่อนค่ะ คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะมารัฐบาลเท่านั้นจ้าไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ สองตัวหกหาง สองตัวหกหาง จึงค่อยเอาสามตัวพี่น้องสองตัวแล้วก็สามตัว แปดเก้าแปดศูนย์แปดสอง เก้าศูนย์เก้า เสียงเอียง เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์สอง หกหาง สูตรเก่าพี่น้อง สูตรเก่าเคยเข้า ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ เด่นแปดกับเก้าพี่น้องเด่นมาเบิดเด้อ แล้วแต่จะพิจารณาเอานะคะ เลขสามตัวให้อีกคือเก่าแล้วพี่น้อง สามตัวตรงและโต๊ดนะ เมื่อนี้ก็ถือห้าน้อยยังไม่ได้ไปเอาเงินเธอนี่ ว่าจะเอาเต็มคืนนี่ เดี๋ยวค่อยไปเอา ถือห้าน้อยโต๊ดตัวพี่น้อง หกสองห้า รอบไหนวะรอบรอบที่สอง ถือโต๊ดห้าน้อย แต่ว่าบ่ได้ลงนี่เดี๋ยวห้าน้อยพี่น้อง ว่างๆจังสิลงบ่ว่างบ่ได้ลงแล้วลงแต่ลาวกับไทยนี่แหล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยเฮากับ จังไดล่ะ รัฐบาลไทยเรามันเข้าไหมเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยก็ออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าล่างก็สองสามออกเรียงกันบ่เรียนสิมาเรียงติ เด่นให้สามกับสี่กับห้ามาสองสามอยู่ พี่น้อง บอกเรื่องเลขไทยเด้ เลขสามตัว เจ็ดเก้าก็มีพี่น้องแต่มันติดอยู่สามตัว ไม่ได้ตัดมาเล่นสองตัวนะมาเอาเลข เล่ากันนี่พี่น้อง เด่นให้แปดกับเก้าเด้อนี่แปดกับเก้าพี่น้อง แคปหน้าจอเอาโลดค่ะ หกหางสูตรเคยเข่าพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปนี้จะลงอีกสองสามตัว สามตัวเก้าหาง ตรง ตรงเด้อพี่น้อง ค่ะมันมาครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยคือตรงเด้อ แต่ว่าก็ซื้อตรงไว้พี่น้องโตดกันไว้แน่เท่านั้นล่ะ มันก็เป็นเพียงแนวทางทุกอย่างนะพี่น้อง แคปหน้าจอด้วยค่ะแค่นี้แหละค่ะ ลาวพัฒนา แปดเก้าแปดศูนย์แปดสองเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์สองเด่นที่แปดกับเก้า บนล่างกลับด้วยนะคะสูตรเก่าเคยเข้าค่ะทุกคน หวยเป็นเพียงแนวทาง หวยเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ฝากติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง อย่าไม่ได้พลาดคลิปเลขสามตัวของยากับเขาเด้อรัฐบาลไทยนะหลักร้อยก็มาเจ็ดหลักหน่วยก็มาเก้าแต่ว่าหลักสิบไม่มาเป็นแปด บ่เป็นเจ็ดถึงเป็นเจ็ดคือกันก็จับไปตามสูตรได้เด้พี่น้องเจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะ อย่าว่าเด้อเรียกคำปินไก่เคียงเด้อ เรียกอาจารย์ได้ใกล้หรือไก่ก็สร้างเพิ่นแต่ว่าของเฮามันใกล้ แต่มันช่องบ่ใหญ่บ่โตบ่ดังมันก็เลยบ่นิยมคนน่ะถ้ามันกล้องใหญ่ๆดังๆนี่บ่ถือก็โห่กันเบิ่งตัวพี่น้องเป็นจังซั่นเด้ สองตัวไปแล้วก็มาเอาสามตัวสามตัวตรงโต๊ดค่ะพี่น้อง หลักสิบ หลักสิบเลขสามตัวมันก็ได้เจ็ดกับหารบ่ตรงกันงวดนี่ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเอาหลักห้าใส่ แล้วก็โต๊ดพร้อมเด้อพี่น้อง รักอ่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ